ยัง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรอก Abu Garcia นะครับ รุ่นนี้ Black หกพันห้าร้อย บี อี นะครับ ส่วนตัวนี้
Black Edition
เป็น Cat Catfish Pro นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะค่อนข้างคล้ายกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมาเทียบดูดีๆ ตัวสีดำจะมีหน้า spool ที่กว้างกว่านิดนึงนะครับ รวมถึงตัวนี้จะมาด้วยสี่ลูกปืนครับ ตัวนี้มีห้าลูกปืนครับ ห้าลูกปืนก็จะมีตรง spool สองลูกปืนนะครับ ตัวเกียร์สายหนึ่งลูกปืนครับ แล้วก็จะมีเฟืองพลาสติกขาวอีกหนึ่งลูกปืนนะครับ ส่วนตัวนี้มีสี่ลูกปืนครับ ก็จะเป็นตรงแกน spool สองลูกปืนครับ ตัวเกียร์สายหนึ่งลูกปืนครับ แล้วก็จะมีลูกปืนกันตีกลับ ทั้งสองรุ่นมีลูกปืนกันตีกลับทั้งสองรุ่นนะครับ มาสองตัวนี้มีกำลังเบรกอยู่ที่เจ็ดกิโลนะครับ ด้วยผ้าเบรกเป็นกาไฟครับ จะคล้ายๆ เอช ที สองร้อยนะครับ ส่วนน้ำหนักน้ำหนักเท่ากันนะครับสองตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่สามร้อยห้าสิบกรัมโดยประมาณนะครับ แล้วก็ความจุสายสองตัวนี้ครับสิบสองปอนด์จะจุได้ตัวตัวสีดำจะจุได้เยอะกว่านะครับ จุได้สองร้อยห้าสิบเมตร ถ้าเกิดตัวตัว Catfish เนี่ยจะจุได้ประมาณสองร้อยแปดสิบเมตรครับ น้ำหนักรูปลักษณ์ภายนอกอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Black จะสีดำล้วนนะครับ
มีแถมหมวก
อย่างนี้ ตัวนี้มีแถมหมวกด้วยนะครับ หมวกสีดำสวยครับ ส่วนส่วนตัวนี้จะเป็น Catfish Pro นะครับ ก็จะมีลายรูปร่างแบบนี้นะครับ ที่เหลือก็จะมาด้วย spool ทองครับ แขนสปอร์ตไม่เจาะรูครับ ส่วนตัวนี้แขนจะเป็นแขนสปอร์ตเจาะรูนะครับ ขึ้นชื่อว่า Abu ก็ใช้ทนใช้นานครับ แล้วก็อนาคตมีราคาแน่นอนครับ
ที่ร้านขายเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ ตัวนี้ แปดพันเก้าร้อย ครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ เจ็ดพันแปดร้อย ครับ
อ๋อโอเคหมุนให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ก็ ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ รูปร่างหน้าตา ทุกอย่างคล้ายกัน ต่างกันที่สีสันครับ นิดเดียว เหมาะกับเกมปลาบ่อมากครับ เสียงเบรกเร้าใจครับ นี่เสียงที่เราคุ้นเคยนะครับ ได้ยินแล้วสะดุ้งครับ โอเคครับ ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดครับ
อีกตัวหนึ่ง
อันนี้ก็เสียงเบรกเร้าใจเหมือนกัน อ๋อ พวก พวกนี้มาด้วยระบบเม็ดหน่วงหกเม็ดเหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัวเลย โอเคครับ ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับผม ขอนแก่นฟิชชิ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ